สำนักสงฆ์อาจารย์ส่วนของพระอาจารย์ส่วนปัญญาธาโรย้อนกลับไปกว่า สามสิบ ปีที่แล้ว ชื่อนี้คงเป็นสถานที่ที่หลายคนรู้จัก เพราะเป็นสถานที่ที่ไม่เคยว่างเว้นจากผู้คนที่เดินทางมาเพราะปลัดขิกเรียกทรัพย์ที่ทำให้ชื่อของพระอาจารย์ส่วนกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศไม่เว้นกระทั่งดารานักแสดงนักการเมืองบุคคลที่มีชื่อเสียงก็ต่างเดินทางมาที่นี่อย่างไม่ขาดสาย กระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก เมื่อพระอาจารย์ส่วนมรณภาพสำนักสงฆ์ก็ได้ถูกทิ้งร้างไร้ซึ่งการเดินทางเข้าออกของผู้คนหลงเหลือไว้เพียงหุ่นปั้นจำนวนกว่า สามร้อย หุ่นซึ่งหุ่นเหล่านี้ได้ผ่านพิธีกรรมของพระอาจารย์ส่วนเล่าต่อกันว่าหุ่นทุกหุ่นล้วนแล้วแต่